สวัสดีค่ะ หน้าสดๆนะคะ รอบดึกค่ะ 5 ทุ่มเห็นไหมคะ อีก 5 นาที 5 ทุ่ม เกิดหิวข้าว มาค่ะ มาม่าแห้ง น้ำอุจุ ใส่ลูกชิ้น ใส่เนื้อทำเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะ มาค่ะ อยู่รอบดึก เนื้อลูกเขาลวกมาให้ ไว้ให้กินเช้ากับเที่ยง แม่กินข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าอยู่แล้ว ก็เลยมาทำกินค่ะ บอกแม่จะกินก๋วยเตี๋ยวก็ทำ จะทำเป็นผัดกะเพราก็ทำ ลวกมาให้ มานะคะ มาม่าห่อหนึ่งได้2คลิปนะคะ EP 1 กับ EP 2 ค่ะ รอบดึก ไม่ใส่น้ำ ถ้าใส่น้ำแล้วมันจะกินไม่หมด ห่อหนึ่งนะหอมก็มีใส่น้องเขาจะไม่ซื้อของสดเข้าตู้เย็นให้แม่ เพราะถ้าซื้อข้าวปุ๊บแม่จะหุงข้าว เพราะเครื่องปรุงครบหมดไม่ต้องได้ไปซื้อขาดแต่วัตถุดิบ ผักเผือกมีครบหมดค่ะ หลังบ้านกะเพรา ยิ่งหน้าฝนนี่เต็มเลยกล้องผมฝีมือลูกสาวทำให้ กระดาษห่อของขวัญ แล้วก็ไปซื้อกล้องผมอันละ10 บาทมา เดี๋ยววันเสาร์จะไปซื้อกระดาษมันห่อของขวัญนะให้ครบสีเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งเลยน้องเขาบอก พี่อูก็ทำให้แม่ครบสีเลย น้องนุวานว่า จะสั่งสีแดงมาให้แม่อีก ก็เลยบอกน้องว่าไม่ต้องสั่งแล้ว เพราะว่าทั้งสั่งทั้งส่งมันแพง กระดาษห่อของขวัญกระดาษมันแผ่นละ15 บาท กล้องผม10 บาท ก็เป็น25 บาท จะได้2 อันนะแผ่นหนึ่ง เราทำเอาเลย อันนี้อันแรกนะจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจัดตรงแล้วมันจะสวย สดจริงๆนะคะ ถอดแว่นเลย ขอบอก หน้าสดจริงๆ เพราะว่าตอนนอนแม่ติ๋วจะไม่เอาอะไรมาโดนหน้าแม่ติ๋วเลยนะ พวกครีมพวกอะไรจะไม่มี ล้างหน้าด้วยสบู่ แล้วก็ หน้าสดเลย แต่ตามตัวเราก็ทาแป้งฝุ่นธรรมดา โปรเทค ก็จะประมาณนี้ มันก็จะกิเลสกว่าแต่งอยู่เนาะ <laughs> อ้ำพบกันคลิปหน้าจะยาวแล้ว บ๊ายบาย